สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ ก็มาเจอกัน น่าจะเป็นคลิปที่3ครับ ก็อย่างนี้ครับ คลิปหนึ่งประมาณ 5 นาที 6 นาทีเนี่ย คือก็จะลงประมาณนี้ เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อัปโหลดคลิปทีนึงก็มันช้าครับ ต้องย่อยๆคลิปเอานะครับ ก็อย่างนี้ครับ ถ้ามาอยู่แบบเนี้ย ต่างจังหวัดเนี่ย อย่างตอนเนี้ย เราทำเทือกเสร็จแล้วเนี่ย ก็รอดำนานะครับ ช่วงนี้ก็จะว่างนะครับ จะยุ่งช่วงแบบเตรียมนานะครับ พวกต้องฉีดยาหัวคะนานะครับ ดึงน้ำ ย่ำนาปั่นนาอะไรเงี้ย คือแต่พวกย่ำพวกปั่นเนี่ยก็คือเป็นหน้าที่ของคนรับจ้างครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำอยู่แล้ว เราก็แค่ดูแลอำนวยความสะดวกให้เขาพวกหาข้าวหาปลาให้เขา แล้วก็ดูแลเรื่องน้ำอะไรพวกนี้ครับ ดูว่าเขาให้เหมือนกับว่าตรงไหนที่มันเป็นที่ดอนให้เขาให้ไถให้หน่อยอะไรเงี้ย ตรงไหนที่เป็นโหลมก็คอยบอกเขา และหน้าที่เรามีแค่นี้เอง เสร็จแล้วก็ดำ ถ้านาดำก็มีรถดำนาอยู่แล้ว อันนี้ก็อาจจะแพงหน่อยไร่ละน่าจะ1,000 กว่าบาท 1,100 ประมาณนี้ครับ ก็ดูเขาดำเสร็จก็นั่นแหละครับ ก็จะมีในส่วนของเรื่องปุ๋ยยานะครับ ก็จะมีช่วงระยะเวลาของเขาที่จะให้ฉีดให้หว่านนะครับ อย่างดำเสร็จแล้วก็ฉีดคุมค่าหญ้าอะไรพวกนี้ครับ เราก็ต้องฉีดกันหญ้าขึ้นช่วง7 วัน 15 วันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยอะไรเงี้ยครับ มีแค่นี้เอง แล้วก็ดูน้ำดึงน้ำดูน้ำ เพราะฉะนั้นชาวนาจะมีเวลาว่างเนี่ยค่อนข้างเยอะ บางท่านก็เขาก็จะไปรับจ้างนะครับ อย่างที่บอกครับ รับจ้างทั่วไป รับจ้างก็มีหลายแบบครับ แต่ถ้าแบบเน้นรับจ้างเลยอ่ะ ต้องการเงินเลยก็ฉีดยาหว่านปุ๋ยอะไรพวกนี้ครับ ซื้อเครื่องหนึ่งเครื่อง 3,500 ลงทุนนะครับ แล้วก็น้ำมันไม่กี่บาทเองครับ ก็คือได้เงินเยอะมากต้องบอกเลยครับ หรือถ้ารับจ้างทั่วไปเนี่ย รับจ้างถอนหญ้า รับจ้างโยนข้าวอะไรเงี้ยก็มีครับ คิดเป็นชั่วโมงนะครับ ต้องบอกเลยอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย แต่ต้องเป็นภาคกลางนะ เพราะภาคกลางมันทำนา3คราวเลยนะครับ ทำนาเยอะ ทำนาบ่อย การรับจ้างเนี่ยถ้าเป็นรับจ้างทั่วไปเขาคิดเป็นชั่วโมงนะ ชั่วโมงละ60 บาทนะ พาร์ทไทม์โอ้โหราคาแบบ มาอยู่ตอนแรกยัง ตกใจเลย60นี่มันเรา ทำแมคโดนัลล์หรือว่า พิซซ่าพวกฟาสต์ฟู้ดอะไรในชั่วโมงแล้ว ไม่น่าถึง60หรือยังไงก็ไม่รู้นะแต่ก่อนทำ แต่มันหลายปี20 ปีก่อนเคยทำพาร์ทไทม์ไงของแมคโดนัลล์ ชั่วโมง23 บาท 75 สตางค์นะครับแต่ดูปัจจุบันนะครับขนาดรับจ้างทั่วไปทำนาครับชั่วโมงละ60ครับ นั่นแหละครับก็ พอช่วง ที่เรา ว่างงานเนี่ยคือหมายถึงว่าข้าวเริ่มค่อยๆโตก็เราก็ดูแลแค่ใส่ปุ๋ยใส่ยา มาดูว่าโดนอะไรกินมั่ง แมลงบัว เพลี้ยอะไรลงตรงไหนหรือเปล่าก็คือมีหน้าที่ดูประมาณนี้ครับถ้ามีต้องรีบฉีดยาอะไรพวกนี้ ทันทีเลยนะครับ แต่ถ้าระหว่างนั้นไม่มีอะไรก็ ต้องหาอะไรทำครับ ถ้าไม่ได้รับจ้างทั่วไปเหมือนเขาก็ เราก็ต้องออกหาปลาอย่างเดียว นะครับ สิ่งที่พอทำได้ ช่วงที่ผมอยู่ก็อย่างที่บอกครับ หาปลาทอดแหลงข่ายได้หมดครับ ขายได้ทั้งปลาสดแล้วก็ ทำปลาร้าส่วนมากแล้วก็ ปลาเกลือหรือ ปลาเกลือ ที่นี่เรียกปลาเกลือที่อื่นเรียกอะไร ปลา อะไรวะ ปลาเค็มเหรอ ปลาตากแห้ง เราเรียกปลาเกลือ ปลาเกลือก็ทำกินอย่างเดียวครับแต่บางท่านเขาก็ทำขายนะ โลละ 100ที่รู้มานะครับ ก็ไปหาเขานี่แหละเขาก็พาไป เนี่ยเดี๋ยวล่าสุดก็ ถ้าเขาว่างจากฉีดยาหว่านปุ๋ยเนี่ยที่รับจ้างเนี่ยเขาจะพาไปนะครับไปเดี๋ยวถ้า มีโอกาสครับไปบ่อยครับแต่ว่าลืมถ่ายคลิปมาถ้ามีโอกาสครั้งนี้จะ พยายามถ่ายคลิปมาให้ดู นะครับ ในการหาปลานะครับ ได้แน่นอนครับ คนละ10 โลได้ประมาณเนี้ย ก็มีนอกจากหาปลาก็ มี งมหอยก็มีครับงมหอยขมขายครับไม่ได้เป็นหอยตามสระ นาเราแบบนี้นะครับ เป็นบึงครับ บึงหอยตัวแบบ ใหญ่กว่านิ้วโป้งต้องตัวใหญ่ครับ นั่นแหละครับ หอยโลละ เราขายโลละ 40 นะครับ 30-40 บาทเอง เราขายถูกมาก แต่ตามตลาดนั้นอะขายโลละ 60-70 นะครับ ก็อยากจะมี ก็พยายามหาดีลคนมาแบบ มาซื้อนะครับ ซื้อไปขายต่อครับ อุ๊ย เดี๋ยวนะ 6 นาทีแล้วครับ เดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวมาคุยกันต่อครับ คลิปนี้เดี๋ยวมันช้าครับ 6 นาทีจะ 7 นาทีแล้ว โอเคครับ เออคลิปหน้ามาคุยเรื่องอะไรดี ก็รอก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาคุย